ค่ะไปต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ เราไปดูกันที่สมาชิกเคเบิลทีวีตำบลดอนตะโก ได้ร้องเคเบิลว่ามีปัญหาติดติดดับดับบ่อยครั้งในช่วงนี้นะคะวอนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตรวจสอบระบบสัญญาณในช่วงนี้เป็นการด่วนค่ะ หลังจากที่รับแจ้งจากสมาชิกเคเบิลทีวีทางผู้สื่อข่าวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระบบสัญญาณเคเบิลทีวีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ตำบลดอนตะโก เส้นทางสมรสมบูรณ์กุลที่มีผู้แจ้งว่าเคเบิลทีวีเสียอยู่บ่อยๆ ไปจนถึงหมู่บ้านโรสการ์เด้นหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ระบบสัญญาณเคเบิลทีวีเข้าทำการตรวจสอบที่บริเวณจุดจ่ายระบบไฟฟ้าหลายจุดเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและบางจุดได้มีเคเบิลขาดซึ่งทำให้ระบบเคเบิลทีวีใช้การไม่ได้ดังที่สมาชิกตำบลดอนตะโกได้แจ้งมาซึ่งสมาชิกบางคนก็เห็นเจ้าหน้าที่แต่ไม่รู้ว่าเป็นหน่วยงานใดได้ทำการพาดสายโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของเคเบิลทีวีโทรศัพท์ไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตกันแน่ หลังจากตรวจสอบเจ้าหน้าที่ระบบเคเบิลทีวีก็ได้อธิบายแก่ชาวบ้านที่เดือดร้อนว่าสาเหตุดังกล่าวน่าจะมาจากบริษัทผู้รับเหมาซึ่งมีการทำธุรกิจเยอะได้ดำเนินการพาดระบบสายไฟไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตระหว่างที่ทำการปฏิบัติหน้าที่อาจจะไปถูกหรือไปเกี่ยวสายไฟสายเคเบิลแม้กระทั่งสายไฟฟ้าโทรศัพท์ก็ทำให้เสียหายได้เช่นกันซึ่งโดยปกติแล้วทางสายเคเบิลทีวีหรือสายไฟฟ้าต่างๆก็จะอยู่สูงยากแก่การขาดหรือหลุดนอกจากจะมีรถสูงๆหรือมีใครปีนขึ้นไปทำการใดๆบนเสาไฟฟ้า หลังจากทั้งที่เจ้าหน้าที่ระบบสัญญาณเคเบิลได้อธิบายให้สมาชิกที่เดือดร้อนและได้รับผลกระทบฟังก็ได้เข้าใจเหตุผลดังกล่าวเรื่องนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่รับเหมาพาดสายต่างๆว่าควรจะมีความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ให้มากกว่านี้เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้ธุรกิจเคเบิลได้รับความเดือดร้อนและเสียหายเพียงอย่างเดียวอาจจะทำให้สายไฟฟ้าหรือสายโทรศัพท์ได้รับความเสียหายตามมาด้วยเช่นกันจึงอยากให้ผู้ที่ดำเนินการมีความรับผิดชอบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้